แต่ผมเรียนกับพี่น้องว่า นี่เป็นเรื่องที่สกปรกที่สุด เพราะนี่เป็นดาบหน่วยโฆษณาชวนเชื่อ หลังจากนั้นพี่น้องที่รับศาลรัฐธรรมนูญจรัญ ภักดีธนากุล นายนุรักษ์นายสุพจน์ เป็นปรากฏว่าเป็นสทรเอง ร่างรัฐธรรมนูญเอง ตัดสินเองคุณทำได้ยังไงเล่า เรื่องที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญ คุณไม่มีสิทธิ์วินิจฉัยเอง เพราะวันที่คุณ เป็นสสรปี50คุณบอกว่าแก้ได้ แก้ทั้งฉบับก็แก้ได้ แต่วันที่คุณมาเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเข้าข่ายล้มการปกครองคุณไม่มีสิทธิ์พิจารณาไม่ว่าจะเป็นจรัญนุรักษ์สุพจน์เพราะเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนเพราะคุณเป็นสสรปี50พี่น้องที่รักทั้งหลาย ประเด็นต่อมาครับ ว่าผมเองเนี่ยอยู่ดีๆทำไมศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งนายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ หน้าตาเป็นที่รักของประชาชนอย่างยิ่งเวลาเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ากับอีหาลากนะใครเกลียดใครมากกว่ากัน พี่น้องที่รักทั้งหลาย บอกว่าคนขับรถ ถูกโทรศัพท์มาข่มขู่ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ คนขับรถมาให้การใหม่ บอกว่าความจริงเนี่ย โทรศัพท์มาที่บ้าน ของนายวสันต์2 ครั้ง ตัวเองเป็นคนรับ แล้วนายวสันต์ไม่อยู่พี่น้องฟังดีๆนะครับ มาข่มขู่ คนขับรถก็บอกต่อว่านายวสันต์ ไม่ได้มอบหมายไปแจ้งความใดๆทั้งสิ้น ผมก็สงสัยว่าคุณเป็นคนขับรถยังไง ก็คุณเป็นคนขับรถแต่นายวสันต์ไม่อยู่บ้านคุณอยู่บ้านและนายวสันต์ขับรถเองอ่ะ บอกว่าเป็นคนขับรถแต่อยู่บ้านวสันต์ไม่อยู่อ้าว แล้วเสร็จแล้วพี่น้องที่รักทั้งหลาย เป็นเบอร์โทรศัพท์บ้าน บอกข่วงเวลาได้ กระทรวง ICT เขาจะตรวจเช็คได้ ว่าใครข่มขู่คนขับรถของนายวสันต์ ตอนแรกบอกว่าโทรหาตอนหลังบอกโทรเข้าบ้านวสันต์ พี่น้องที่รับแสดงว่าคนขับรถไม่ได้ไปพร้อมกับรถไม่ได้ไปพร้อมกับนายวสันต์และก็ไม่ไปแจ้งความดำเนินคดีใช่ไหม มีเรื่องอะไรตลกมากกว่านี้อีกแล้วครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย คนขับรถอยู่บ้าน นายวสันต์ไปข้างนอก พี่น้องที่รักทั้งหลาย แต่ผมเรียนกับพี่น้องว่า ความที่เขาผลีผลาม ผมนี่สวยแท้ๆเลย เก่งการุณน้องชายผม กกต.แจกใบแดง ข้อหาที่เฮงซวยที่สุดเพราะตำรวจอัยการไม่สั่งฟ้อง แต่นายอภิชาติสุขาคานนท์ ใช้สิทธิ์2 ครั้ง แจกใบแดงเก่งการุณ ปอแก้วพิกุลทองเพื่อนผม บอกว่าน้ำยอกต้องเอาน้ำบง เอาการุณออกเอาจตุพรไปลงแทน ผมนี่ไม่รู้อะไรเลยพี่น้องที่รักทั้งหลาย ต่อแก้วพูดเสร็จ3 ชั่วโมงกับ10 นาที ผมถูกถอนประกันทันทีเลยครับพี่น้องหลาย นอนอยู่เฉยๆแล้วผมเองก็ไม่เคยคิดจะไปลงผู้แทนดอนเมือง และผมเชื่อว่าเก่งการุณน้องชายผมเนี่ย เขาจะชนะคดีในศาลฎีกาแผนกเลือกตั้งเพราะเขาไม่ได้มีความผิดอย่างไรเขาก็เป็นผู้แทนต่ออยู่แล้ว แต่ปรากฏว่า ให้สำนักงานศาลไปยื่นถอนประกัน ไอ้พวกนี้ไม่อ่านกฎหมาย นายจตุพรทีมทนายเนี่ยนะครับเปิดปั๊บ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  เลยรู้ทันทีว่า นายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์แถลง บอกว่าไม่ได้มอบหมายไม่ได้สั่ง แปลความว่า ไม่ได้สั่งสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญไปแจ้งความดำเนินคดีไม่ได้ ไปถอนประกันไม่ได้ ไปทำอย่างอื่นไม่ได้นอกจากสั่งอย่างเดียว แปลความว่าเมื่อไม่ได้สั่ง จึงไปทำโดยพลการ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคุณฟังผม คุณต้องจัดการดำเนินการสอบสวนสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ ต่อมา เมื่อมีสิทธิ์สั่งสมมุติว่ามีสิทธิ์สั่ง คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปยื่นต่อศาลอาญาโดยตรง เพราะคุณไม่ได้เป็นโจทก์คดีก่อการร้าย ไม่ได้เป็นพยาน พี่น้องที่รักทั้งหลาย แต่คนเหล่านี้กระทำการเหิมเกริม ต้องการเอาผมเข้าคุกให้ได้ นี่วสันต์สร้อยพิสุทธิ์ ผมอยากจะบอกให้ผมนี่เข้าคุกก็เท่านั้นเท่านั้นแหละ เพราะเข้ามาแล้วเพื่อนเยอะแต่คุณเข้าคุกเนี่ยคุณจะอยู่อย่างไรวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ พี่น้องที่รักทั้งหลาย บอกว่าผมไปข่มขู่ ผมบอกว่ามันไปขวัญอ่อนอะไร ผมไปเข้าชื่อถอดถอน20,000 ชื่อ มันบอกว่าก่อเหตุการณ์ กระทบต่อความเรียบร้อยของบ้านเมือง ก็ถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมันเป็นความเรียบร้อยของบ้านเมืองต่างหากเล่า และไม่ได้เกี่ยวข้องกับก่อการร้าย มันไม่พอใจอะไรถอนคดีก่อการร้าย พี่น้องที่เคารพ ผมจึงบอกว่าถ้าสนธิมันมาชุมนุม ไปยื่นถอนประกันคดีฉ้อโกง85 ปีเอาไหมเอาไหมพรรคพวก บ้านเมืองมันร้ายหลักครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย แต่ผมเองก็คาดการไว้ว่า ผมไม่ได้มองเรื่องการถอนประกัน เพียงแค่เรื่องการเลือกตั้ง แต่สิ่งที่ผมมีความไหวหวั่นก็คือว่า สมมุติว่าถ้ามีการวินิจฉัย วันที่5วันที่6วันที่7ไปเติมว่าอาจเปลี่ยนแปลงขาดการปกครอง นี่แหละครับจะเป็นเรื่องร้ายทันทีสสคณะรัฐมนตรีสว416 คน ต้องกลายเป็นกบฏทันทีต้องโทษประหารชีวิตหมด พี่น้องที่เราทั้งหลายหลังจากนั้นยุบพรรคเพื่อไทยต่อ ผมเรียนกับพี่น้องครับว่า นี่เป็นสิ่งที่พวกนี้คิด แต่ผมถามว่า เขาจะทำสำเร็จไหม ผมบอกว่าถ้าประชาชน ไม่ลุกขึ้นมา แสดงความรู้สึกที่ต้องการในประเทศนี้มันยุติธรรม ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีสิทธิ์ที่จะรับเรื่องเอง ตอนจรัญ ภักดีธนกุลเป็นสสรบอกว่าแก้ไข โดยแก้ไขทั้งฉบับโดยสสรได้ แต่วันนี้ไปล้วงลูกมาเอง อัยการสูงสุดบอกว่าไม่เข้าข่ายล้มล้างการปกครองไม่ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญ แต่เรื่องนี้กำลังจะเป็นโศกนาฏกรรม ผมเรียนกับพี่น้องนะครับว่า สิ่งเหล่านี้ ผมเชื่อว่ามีการคิดกัน และเขาก็รู้ ว่าผมจะเป็นอุปสรรคที่สำคัญ จึงคิดจะขังเอาไว้ก่อน ผมจึงบอกกับพี่น้องไงครับว่า บอกที่ราชดำเนินบอกทุกที่ว่า ไม่ว่านายจตุพรจะอยู่ในคุก หรือจะอยู่ในโลงศพขอให้พี่น้องได้ยืนขึ้นและสัญญากับผมดังต่อไปนี้ว่า ลุกขึ้นยืนหน่อยพี่น้องที่เคารพ พี่น้องต้องสัญญากับผมว่า จะต้องรักษาประชาธิปไตยของประเทศนี้จนกว่าชีวิตจะหาไม่พี่น้องสัญญากับผมนะครับ พี่น้องต้องสัญญากับผมว่าจะต้องรักษารัฐบาลยิ่งลักษณ์จนให้อยู่ครบวาระครับพี่น้องครับ พี่น้องต้องสัญญากับผมว่าจะลุกขึ้นมาต่อสู้กับความอยุติธรรมทุกรูปแบบ พี่น้องที่เราทั้งหลาย เขาไม่รู้จักคนเสื้อแดงคนเสื้อแดงนี่มันเท่ากันหมดแล้วตาสว่างหมดแล้วพร้อมจะลุกต่อสู้กันหมดแล้ว ถามใจพี่น้องว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง เราพร้อมที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้ไหมพี่น้องเอ๋ย ผมจึงชวนพี่น้อง วันที่ผมไปเดินเข้าคุก ช่วยเดินเป็นเพื่อนผมหน่อยนะครับ ไปได้ไหมเพื่อนรักทั้งหลาย ผมบอกกับพี่น้องประกาศในที่สาธารณะว่า คุณต้องการอิสรภาพ ผมไม่กลัวผมยกให้ คุณต้องการชีวิต ผมอดอาหาร ผมไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น ผมพร้อม ที่จะเอาชีวิตเข้าแลกกับความเป็นธรรมในประเทศนี้ ผมไม่ยอมให้ใครทำร้ายประเทศนี้อีกแล้ว เอาชีวิตจตุพรไปได้แต่เอาประเทศไทยไปไม่ได้ เอาความยุติธรรมไปไม่ได้ เอาประชาธิปไตยไปไม่ได้ เอาความเป็นมนุษย์ของคนไทยไปไม่ได้ พี่น้องที่เราทั้งหลาย เราไม่ได้เกิดมา เพื่อเลือกตั้ง แล้วเราชนะ แล้วเอามาได้เราอยู่9 เดือน หลังจากนั้นมันก็ปล้นให้กับขี้ข้ามันเราไปทวงมันก็ฆ่าเราเลือกตั้งใหม่เราชนะมันก็อยู่9 เดือนอีกประเทศนี้เป็นของกูเหมือนกันเว้ย ขอเสียงเจ้าของประเทศหน่อยสิครับพี่น้อง ให้ยิ่งลักษณ์อยู่4 ปีใช่ไหมพี่น้อง ยิ่งลักษณ์มีหลังเพียงเดียวเท่านั้นคือพี่น้องเสื้อแดงเนี่ยพี่น้อง ให้แดงทั้งแผ่นดินเตรียมพร้อมเถิดพี่น้องที่ทั้งหลาย ซักผ้าพับผ้าเก็บใส่กระเป๋า เตรียมอาหารแห้ง เตรียมรถ เตรียมหัวใจที่ไม่ยอมให้ใครทำร้ายอีกแล้ว เลือกตั้งมันก็แพ้ทุกที แต่มันก็ปล้นทุกทีทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วล่ะพี่น้องเอ๋ย เราไม่ได้เกิดมาให้พวกนี้มันปล้น เราเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยเราต้องจัดการคนปล้นให้เป็นเสร็จเด็ดขาดกันทันทีหนึ่ง ฝันไปเถอะพรรคประชาธิปัตย์ฝันไป ต่อให้แขนคดทั้งสองข้างก็ไม่ได้กลับมาเป็นรัฐบาล พี่น้องที่เราทั้งหลาย ผมเรียนกับพี่น้องว่า ภาพที่พี่น้องสำแดงในวันนี้ จะเป็นหัวใจที่ทรงพลังมากที่สุด ผมบอกกับพรรคพวกในรัฐบาล ว่าถ้าไม่มีพี่น้องเสื้อแดงป่านนี้มันจัดการไปนานแล้ว